ทีมนักประดาน้ำนานาชาติ ที ดี ไอ นำโดยนายศักดิ์ชัย ผดุงโรจน์วิทย์ นายพุทธคุณ ปรุงคณานนท์ และนายสาโรจน์ ปานัน ได้ลงสำรวจบึงน้ำใน ถ้ำเขา ถ้ำเขาไว้ข้าว หมู่ที่สอง ตำบลเขาดิน ตำบลดินแดง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ เพื่อสำรวจลักษณะธรรมชาติภายในถ้ำ เป็นหลักฐานยืนยันว่าเขาไว้ข้าวและภูเขาบริเวณใกล้เคียงเป็นพื้นที่ซับน้ำใต้ดินไหลผ่าน เพื่อหาทางอนุรักษ์ไม่ให้ถูกทำลายจากการขอประทานบัตรเหมืองแร่หิน เมื่อนักประดาน้ำดำลงลึกไปพบว่ามีความสวยงามเป็นอย่างมาก น้ำใสสีครามคล้ายน้ำทะเล และมีหินงอกหินย้อยที่สวยงามคล้ายปะการัง นับเป็นถ้ำใต้น้ำที่มีความสวยงาม และแตกต่างจากถ้ำใต้น้ำทั่วไปในประเทศไทย เป็นพื้นทรายคล้ายบริเวณชายหาดในทะเล ตามผนังถ้ำพบหินงอกหินย้อยคล้ายปะการังจำนวนมาก ความสูงตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เมตรไปจนถึง เจ็ดถึงแปด เมตร โดยทางนักดำน้ำได้ผูกเชือกเป็นเส้นทางสำรวจ โดยนายศักดิ์ชัย ผดุงโรจน์วิทย์ หรือครูหนุ่ย เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด นักดำน้ำในถ้ำระดับนานาชาติกล่าวว่าถ้ำแห่งนี้มีน้ำใสสวยงามมากกว่าทะเลสองห้อง หรือที่อื่นในประเทศไทยเท่าที่เคยดำน้ำสำรวจมา ไม่ว่าจะเป็นทะเลสองห้อง นับว่าเป็นแหล่งดำน้ำในถ้ำที่น่าสนใจมาก เหมาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักดำน้ำในถ้ำ แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจ เบื้องต้นยังไม่พบสิ่งมีชีวิตภายในถ้ำ ไม่มีปลาหรือสัตว์อื่นใด จากการจับทิศทางของสายน้ำจะไหลไปทางเขาภู ซึ่งเป็นแหล่งที่มีการประทานบัตรเหมืองแร่หิน